เริ่มขี้เกียจละกดเลย 9% ก็เยอะอยู่นะไม่ใช่ว่านิดเดียวนะ บ้างขึ้นเพชรอ่ะ เออ
ตุ๊กตา
เผลอๆพรุ่งนี้ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะเอ้ยเผลอๆวันนี้เราเล่น จนพวกกูเบื่อกันยังไม่ขึ้นเลย 9%
ผมแบบไป PC Cafe ไหมล่ะ
ไปทำมาแล้วเหรอ
นานแล้วแต่ไม่ได้เปิด
อ้าวมึงไม่เปิดอ่ะ วายล่างวิ่ง ตาย โหด โหด ยิงไม่โดนได้ไงวะแม่ง โอ้โห สนับ
Mission fail.
เออเฮียแม่งเอาสนับมาสับแล้วแม่งแบบ
All right, let's move out.
P90 มันเออมันเบาก็จริงแล้วเว้ยแต่เฮีย มันกระสุนมันเยอะไง
ศูนย์ 75
นี่สัตว์เฮ้ย
วายล่างอ่ะพี่ ไปแล้ว ได้
ขึ้นไปแล้วไปห้องแดง ตามอยู่
แล้ว
หลังติดๆเลยเนี่ย
เอามีดเหลาเลย
นี่เฮียเอ้ยจะเหลาโดนอ่ะแต่แม่งไม่ตาย เหลาโดนไปทีนึงแต่แม่งไม่ตายเฮีย
All right, let's move out.
ร้อย กูใส่กูเนี่ยใส่คุม
ไอ้อ้วนไม่ย่องเลย
อยู่ยาวแน่เลย หมดวะ
แล้ว
เฮีย มึงอ๋อเฮียกูนึกว่าตามหลังเฮีย
Mission fail. Okay, let's go.
เออกูก็งงนะ
กูอยู่กลางพี่
กู ต้องใช้เซเบอร์เอ้ย ใช้เซเบอร์แม่งได้ยินทุกรอบเลย น่าจะบั๊กแหละ
Okay, let's go.
อืม กูระแวง มันอยู่ไหนไม่รู้นะ
Bomb has been planted.
<laughs> ไม่ดูไอ้เหี้ยร้องโอ้ยอะไรเหี้ยเมื่อกี้
Bomb defused.
มึงไปแอบตรงไหนวะทำไมกูมองไม่เห็นวะเมื่อกี้ตอนกูเดินมา
อ้อมจากทางด้านหลัง
Mission success.
อ๋อมึงอ้อมมึงหลังเข้าหลังกูอีกที นึง
Okay, let's go.
ไอ้เหี้ย อ๋อ เออแล้วกูออกหน้าปุ๊บแล้วมันก็ออกแล้วมันก็เข้าบีมาแล้วมันก็ไม่เห็นไง แล้วมันก็วาง โอ้โหเฮ้ยยิงไม่โดน อยู่ขึ้นบนห้องแดงแล้ว
Headshot. Chain headshot.
เอ้ยไม่ใช่เหรอ นึกว่าเข้าห้องแดงไม่ เอาออกเลยไอ้เหี้ย ยามที่เธอต้องมาความเสียใจ เป็นคนคอยเจ็บทนอยู่เรื่อยไป
Bomb has been planted.
เธอไม่เคยจะ เอาจริงระยะเนี้ย P90 แม่งได้เปรียบจัดเลยถ้าคนเล่นเป็น ระยะเมื่อกี้
ก็ผมเล่นไม่เป็นอะ
ไม่ เป็นไม่เป็นมันก็ได้เปรียบอยู่ดีแหละมันเปิดสโคปยิงมันง่ายกว่าคิดอยู่แล้ว โอ้ยอยู่มุมด้านล่าง
Mission failed.
ไม่
Okay, let's go.
ได้
เอ๊ะ
มึงว่าถ้ามึงจ้างเขาปั๊มขึ้นถึง2
ฝั่งนู้น
ดาวเนี่ย500จะเกินไหมมึงคิดว่า นี่ไงสัตว์เอ้ยขยันเข้าไว้ล่างเหรอ ไอ้เชี่ยเจ็บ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 โดนสไนนัดนึง
Headshot.
ไอ้เหี้ยยังจะยิงหัว เนี่ยเหี้ยพอตัวเจ็บแม่งก็ชอบยิงโดนหัวนะเว้ยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกัน พอไม่เจ็บนะแม่งแม่นี้หรอกยิงไม่โดนหรอก
แต่ตัว
เออ
อ้วนไม่ช่วยเลย
ว่าเขาช่วยอยู่เปล่า ไม่ต้องยิง ยาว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  เพื่อนยิงอยู่
เฮ้ย
อ่ะ
มันยิง ไม่โดน
Blue team win.
พญานาค เจ้าเสื้อเรื่องพญานาคบอก สี่ตังแปะ อีกกี่เปอร์เซ็นต์มง
แปดแล้วพี่
ขึ้น เฮ้ยที่
อ่ะแล้วหนึ่ง
ตามละหนึ่ง เลยดูภูมิใจเนาะไอ้เหี้ย มึงต้องไปเล่นเดธแมทอะขึ้นไว ถึงจะขึ้นไวไวกูวางบอมเยอะเลย
ไปเล่น ไปเล่นทีหลัง
ไปเล่น
Okay, let's go.
ฮะ ใช่ครับมึงต้องไปส่งมันเหรอ
Okay, let's go.
กูโคตรชอบท่าวิ่งท่าวิ่งมันโคตรน่ากลัว วิ่งมาปุ๊บแล้วก็ฟันทุ่งชาบทุ่งชาบ ถ้าแม่งเป็นของเซิร์ฟเถื่อนแม่งมีบั๊กแน่นอน 100% เฮีย ใช่เหรอไม่มีบั๊กเลย
Bomb has been planted.
มัน beta หรือเปล่าน่าจะเป็นเหมือนของแท้เนี่ยแหละเอ้ยมันน่าจะเป็นคนทำ คนเดียวกับแท้เปล่า คนเดียวกันเงี้ยค่ายเดียวกันแต่แค่แบบปิดบังแล้วก็เปิด beta เพื่อทดลองของหรือเปล่า
Mission success.
นั่นแหละ
All right, let's move out.
ก็นั่นแหละมันอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ คนเดียวกันทำไง บน ทุกคืนและฝัน
Okay, let's go.
เราไม่รู้กูว่าเป็น อุ้ยเฮีย แม่งอัดกูตัวแตกเลยเฮีย
Mission success. Okay, let's go.
Bomb has been planted.
กลาง กลาง ตาย
Red team win.